อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอาวุธ Tier 7 นะครับ ก็จะเป็นอาวุธอัปเกรดล่าสุดเลยนะครับ ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะ ในเซิร์ฟเวอร์ SA เนี่ยผมว่าอีกไม่นานแล้วครับ น่าจะเข้ามานะครับ ก็เลยจะมาอธิบายนิดนึงนะครับว่าอาวุธ Tier 7 นะ เราสามารถ craft ยังไงนะครับ แล้วก็สามารถหายังไงนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มได้ที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่อาวุธ Tier 7 กันก่อนนะ ว่าหน้าตามเป็นยังไงนะครับ เนี่ยตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยจะมีโหมดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะพบว่าเราสามารถอัปเกรด
사장 님께 서 무 슨 용무실 까?
อาวุธ Tier 6 ของเราได้นะครับ เป็นอาวุธ Tier 7 นะ
앉아 서 얘기해 볼래?
ครับก็สิ่งที่สามารถอัพได้นะครับ จากอาวุธ Tier 6 เป็นอาวุธ Tier 7 นะครับ ก็จะมีเซตหลักๆครับ เป็นเซต mage นะครับ แล้วก็เซต Glorious นะครับ รวมถึงอาวุธประจำตัวนะของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เซต cri นะครับ แล้วก็มีเซตกล้าหาญด้วยนะ นี่อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยพวกเซตกล้าหาญพวกเนี้ยนะครับ สามารถอัพได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพอเข้าเซิร์ฟเวอร์ SEA ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้เลยนะครับว่าเซตไหนบ้างที่อัพได้นะครับ ก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขกันนิดนึงครับว่าการอัพอาวุธ Tier 7 เนี่ยต้องทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อาวุธของเราเนี่ยจะต้องเป็นอาวุธ Tier 6 ที่บวก 10 แล้วนะครับ เนี่ยอันนี้นะ พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะโชว์เลยครับว่าเรามีอาวุธ Tier 6 ที่บวก 10 แล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถอัพได้นะครับ โดยการอัพอาวุธจาก Tier 6 เป็น Tier 7 เนี่ย ตัวตีบวกเนี่ยจะเหลือบวก 9 นะครับ แต่ว่า stat เนี่ยจะได้เพิ่มนะ แล้วก็ไอ้พวกออฟรองเนี่ยนะครับ ขีดความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างการโจมตีภาคพื้นดินอะไรเงี้ยนะครับ ก็เพิ่มมา 2% นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นต้าน critical นะ ก็เป็น 40% เลยนะครับ ถ้าเป็น cooldown จะเพิ่มมาประมาณ 1% นะ ก็จะเพิ่มขีดความสามารถให้เก่งขึ้นนะครับ โดยการอัพอาวุธ Tier 7 เนี่ย เราต้องใช้ของนะครับในการอัพนะ ก็คือของพวกนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 3 อย่างตามประเภทนะครับ อันนี้เป็นนาฬิกาเนาะ พวกชุดเกราะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นตัวเหมือนเฟืองนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกหมุดนะครับ หรือว่าเข็มนะ ก็จะใช้เป็นผลึกนะครับ ผลึกสี แดงๆส้มๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอาวุธนะครับ จะใช้เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนตัวกุญแจนะครับ แบบนี้นะครับ ในการ อัปเกรดนะครับ ซึ่งถามว่าพวกนี้หาได้ที่ไหนครับ จะมีด่านใหม่มาครับ ให้เราฟาร์ม นะครับ พวกสิ่งเหล่านี้ นะครับ ในการที่เราจะดันอาวุธของเราเนี่ย tier 6เป็น tier 7นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย นอกจากการดันอาวุธแล้วเนี่ย ยังมีอาวุธ tier 7นะ ที่เป็นเซต มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกัน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงเรื่องของการ คราฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูด่านนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นหน้าของการคราฟนะครับ เมื่อกี้คือเป็นพวกการอัปเกรดนะจาก tier 6เป็น tier 7นะครับ อันนี้เป็นหน้าของการคราฟนะครับ ก็คือสร้างอาวุธขึ้นมาเลยนะครับ เป็น tier 7ขึ้นมาเลย แล้วก็อาจจะ random ออฟหลักออฟรองนะครับ random set นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปรีกันอีกทีนึง นะครับ ก็จะใช้ ตัว ของเนี่ย ต่างชนิดการตามประเภทกันไปนะครับ ก็ของก็ใช้ประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะมี พวก กุญแจนะ แล้วก็มีตัวแท่งม่วงนะครับ อันนี้จะเป็นแท่งม่วงที่แบบอัปเกรดขึ้นมากับแท่งม่วงอันเล็ก นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลาสเป็นอาวุธเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ อันนี้เป็นทหารนะ อันนี้เป็นจักรกลนะครับ ก็ผมเรียกเซตนี้ว่าเซต tier 7รวงผึ้งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีสัญลักษณ์เหมือนรวงผึ้งอยู่ตรงนี้ นะครับ เซตเนี้ยจะมี ออฟพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูหน้าตามันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของชุดเกราะนะ เคาน์เตอร์ แล้วก็ทหารครับ อันนี้จักรกลนะครับ ก็ craft มาก็จะสุ่มตามนี้เลย อาจจะได้เป็นสีทองหรือสีม่วง หรือว่าจะเป็นแค่ rare สีฟ้า อันนี้แล้วแต่ดวงนะ ก็เหมือนกับที่เราไป craft ของทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นหมุดกับเข็มนะครับ ก็ตามนี้เลย นะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะ ใครดวงดีก็ได้ของดีไป นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัว อาวุธ tier 7กันนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอาวุธ tier 7เดี๋ยวขอมาดูเซต mage ตรงนี้นิดนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ได้อัพมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ของ จาก tier 6เป็น tier 7นะของเซต mage จะเห็นได้ว่า stat เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว พวก ออฟรองพวกนี้นะครับ stat จะดีกว่าอาวุธ tier 6นะเล็กน้อยครับประมาณ 2% 1% นะครับ แล้วก็พลังโจมตีพวกนี้ก็เยอะกว่าด้วย นะฮะ เนี่ยถ้าดูนะอันนี้บวก399อันนี้บวก8นะ362นะครับก็ ดีกว่า นิดหน่อยนะครับ ดีอยู่นิดหน่อยอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู ตัวอาวุธ tier 7 pure ๆกันนะ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ของ tier 7 pure ๆเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เรียกว่าเซตรวงผึ้งแล้วกันนะมันดูเหมือนรวงผึ้งมากเลยนะครับเดี๋ยวดูชิ้นนี้ก่อนละกันนะครับ ชิ้นนี้อันนี้เป็นไอ้ส่วนพวกหมุดกับเข็มอะนะของจักรกลนะจะสังเกตได้ว่าจะมีสัญลักษณ์รวงผึ้งตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นออฟพิเศษครับ เป็นออฟรองพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับเราสามารถติดตั้งได้3อันด้วยกัน นะครับได้มาจากไหนนะครับ ได้มาจากการที่เรา up level เขานะครับ ตัวออฟตรงนี้เนี่ยถ้าเรา up level นะครับ จะมี3ขั้นด้วยกันก็คือบวก2บวก5แล้วก็บวก7นะครับ ตัว ออฟรองพิเศษเนี่ยก็จะ มีความสามารถเพิ่มขึ้นมานะครับ ถามว่ามีความสามารถเพิ่มอะไรบ้างนะครับมาดูได้ตรงนี้นะเนี่ย อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ บวก2บวก5บวก7นะครับ ซึ่งตรงนี้รีได้หรือเปล่านะครับมาดูด้วยกัน นะครับรีไม่ได้นะครับตรงนี้ ออฟพิเศษไม่สามารถรีได้นะครับอันนี้เป็น cooldown นะเนี่ยตรงนี้ 1.6% เนี่ยเป็น cooldown นะครับไม่สามารถรีได้ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับในส่วนของออฟรวงผึ้งตรงนี้นะ ของ tier 7นะแต่ส่วนออฟรองทั้ง2อันนะครับสามารถอัปเกรดได้เหมือนเดิม นะครับก็จะมีเงื่อนไข นิดหน่อยนะออฟรองอันบนเนี่ย นะครับก็จะมี cooldown นะครับตีเร็วอะไรพวกนี้ นะครับติดตัวมาอันนี้ก็สุ่ม3อันนะครับแต่ว่า stat มันจะน้อยนิดนึงนะ 2% เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีพวกตีภาคพื้นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอยู่เนี้ยอันนี้ตีภาคพื้นนะ สังเกตว่าตีภาคพื้นจะเป็น 17.6 เลยนะครับค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกตีพวก เผ่าสายต่างๆนะ sniper ranger นู่นนี่นั่นนะฮะตรงนี้ นะครับก็แตกต่างกันไป ส่วนออฟรวงผึ้งเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้อะไรบ้างนะอีก2สล็อต นะครับโดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับเซต tier 7 pure ๆเนี่ยครับเซต normal ตรงนี้ ถือว่าโอเคเลย นะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นเซตใหม่เลยนะที่เพิ่มเข้ามาอ่ะทีนี้เดี๋ยว เรามาดูกันครับว่าของที่จะใช้ในการ craft กับการอัปเกรดเนี่ย
한가하 면 잠 깐
นะครับมันจะต้องไปที่ไหน
앉게 해줄래?
นะครับ
내 대신에 말이야.
เดี๋ยว ก่อนไปครับนิดนึง มีข้อเตือนนิดนึงนะครับ การที่เราจะอัพ ของจาก tier 6เป็น tier 7นะ เราควรจะรีออฟ หลักออฟรองให้เรียบร้อยก่อนนะครับรีพวกเซตอะไรให้เรียบร้อยนะจนแบบอันนี้แหละเป็นของที่แบบสุดยอดของเราแล้วแล้วเราค่อยจะอัพ tier 7นะครับเพราะว่า ในการ รีออฟทีหลังเนี่ยมันแพงนะครับอันนี้ให้ดู tier 7นะ tier 7เนี่ยในการ รีไอตัวเซตของมันเนี่ยใช้ ใบทองครับ12นะ แล้วก็อันนี้ใช้18นะครับ ในการเปลี่ยนสายนะอันนี้18นะครับเดี๋ยวมาดู tier 6กันนิดนึงนะครับ เป็นของชิ้นเดียวกันแล้วกันนะtier 6นะครับ เห็นได้ว่าจะใช้15เท่านั้นนะ binary ฟ้านะครับในการเปลี่ยนสายนะอันเนี้ย15ส่วนการเปลี่ยนเซตก็ใช้แค่10นะครับ จะเห็นได้ว่า tier 6จะประหยัดกว่านะฉะนั้นควรทำอะไรให้เรียบร้อย นะครับก่อนที่จะไป tier 7นะให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละทุกคนต้องทำเรียบร้อยอยู่แล้วนะไม่งั้นคงไม่บวกมาถึง10ใช่ไหมล่ะ นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ข้อเตือนนิดนึง นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูด่านฟาร์ม ของคราฟ tier 7กันนะครับนี่ครับ มาที่หน้านี้เลยนะครับ เนี่ยคือ3ด่านนี้เลยนะครับเรียงไปเลยอาวุธ ชุดป้องกันนะครับแล้วก็เข็มกับหมุดนะครับ3ด่านนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นด่าน end game เลยนะ ยากมากนะครับยากมากนะครับ แต่ละด่านเนี่ย ศัตรูไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป survey ดูนะครับด่านแรกก่อน ในคลิปนี้จะไม่ได้ลงด่านนะเพราะว่าถ้าลงด่านปุ๊บเนี่ยมันจะยาวมากนะครับอันนี้อธิบายทำความเข้าใจอาวุธ tier 7ให้เรียบร้อยก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ ทำคลิปผ่านด่านมาให้ นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นด่านที่ฟาร์มตัวกุญแจนะ ก็จะเจอศัตรูนะครับเป็นไททันสีแดงนะครับ จะมีทั้งหมด4ด่านด้วยกันนะครับ drop ของเหมือนกันแต่ด่านยิ่งโหดยิ่ง drop ได้เยอะ นะครับนี่จะเห็นได้ว่า ID ของคุณชิกกินะ ของค่อนข้างโหดนะครับยังไม่ได้3ดาวเลยนะฮะ ก็บ่งบอกนะครับว่ายากจริงๆนะครับเนี่ยศัตรูก็จะเป็นไททันนะครับแล้วก็มีจักรกลนะครับ แล้วของที่ได้ก็เนี่ยครับจะเป็นไอ้ ลูกกุญแจตัวนี้นะครับ drop มาแล้วก็มีตัวละคร rare นะครับตามนี้ อาวุธนะครับมีโอกาส drop เป็นอาวุธ tier 7เช่นกัน หรืออาจจะ drop เป็นของตีบวก tier 6นะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นของที่ใช้ในการ craft นะครับเป็นไอ้แท่งสีม่วงเนี่ยนะครับของ tier 7ใช้แท่งใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ EXP นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะอันนี้เป็น ด่านจักรกลนะครับ ที่เราต้องไปสู้เขาฉะนั้นพวกตัวละครที่ผมเคยเกริ่นเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะริต้าเอย MC เอยนะครับ สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในด่านพวกนี้นะครับอนาคตจะมี Jake Awake นะครับใช้ต่อสู้จากกลนะก็ ใช้ลงคอนเทนต์นี้โดยเฉพาะนะครับ ถัดมาครับมาดู ด่านฟาร์มเครื่องป้องกันนะครับหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับ เมื่อกี้ด่านฟาร์มอาวุธเนี่ยจะเห็นว่าทุกด่านเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับอันนี้แต่ละด่านเนี่ย ศัตรูจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับด่านแรกเจอซินเวียด่าน2เจอไควองด่าน3เจอเจคด่าน4เจอมาเรียนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ศัตรูข้างในฉะนั้นจะต้องจัดทีมค่อนข้างแตกต่างกันไป นะครับของที่ drop ก็เหมือนกันต่างกันแค่อันนี้เท่านั้น นะครับอันนี้ก็มีโอกาสเนี่ย drop อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะเปลี่ยนชนิดแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะแท่งม่วง นะครับฉะนั้นก็ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะบอกเลยว่าโหดมากนะครับไปดูด่านที่2นะครับ นี่ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับแต่บอสจะเป็นไควอง อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมบอสเป็นเจคนะครับมากับมาเรียนะครับ ของเหมือนเดิมแต่ดีขึ้นเห็นไหม ของจะเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายครับเจคกับมาเรียนะครับโอ้โห มาแบบโหดๆเลยนะ ครับก็ต้องจัดทีมเฉพาะทางไปลงนะครับ นะส่วนทีมก็เราสามารถเซตไว้ได้นะครับ เซตได้ตามนี้เลยนะอนาคตอาจจะต้องเพิ่มทีมนะครับถ้าเกิดเราไม่อยาก จะแบบไปนั่งจัดใหม่บ่อยๆอะไรเงี้ยหรืออาจจะต้องเซฟรูปไว้แล้วกัน นะครับไปดูด่านสุดท้ายกัน ด่านสุดท้ายนะครับฟาร์มพวกหมุดกับเข็มนะนี่ อันนี้ก็ จะเจอศัตรูแตกต่างกันไปอีกเช่นเคยนะครับ ด่านแรกจะเป็น เรจิน่าแมกเกรดี้นะครับของที่ drop นะครับนี่ตามนี้เลยนะ นี่ครับก็สังเกตว่าถ้าด่านต้นๆนะก็จะไม่มีสีทองมานะครับ ก็ ควรจะไปด่านที่สูงไปแล้วสูงขึ้นไปนะ ไม่งั้นก็จะได้แต่ผลึกนะไม่มีลุ้นสีทองเลยนะครับ เนี่ยศัตรูตามนี้เลยนะ ด่านนี้ก็เริ่มมีสีทองแล้วนะครับ ใครสู้ไม่ไหวก็อย่างน้อยก็ควรจะผ่าน120นะ 1-3 เนี่ย แล้วก็ด่านสุดท้ายครับเนี่ยเจอเอเดลครับ ของก็ได้ประมาณนี้ นะครับ เอาละฮะ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับ ของเรื่องเกี่ยวกับอาวุธ Tier 7นะทุกคน ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ ถ้าเข้ามาใน SCA แบบ ปุบปับเนี่ย บอกเลยว่า ด่านสุดท้ายเนี่ยอาจจะ ผ่านยากนะครับยกเว้นเขาไปปรับ nerf ลงให้มัน อ่อนลงอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ เดี๋ยวมาลองดูอีกทีครับว่าถ้าเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้ว เราจะรับมือกันยังไงนะครับ ในคลิปโอหน้าผมก็จะลงด่านให้ดูเลยนะครับ เรียงกันไปเลยนะครับ ก็แต่ละด่านใช้ทีมไม่เหมือนกันเลย นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ SA ต้องบอกว่า อาจจะผ่าน 3 ดาวได้ในบางด่านนะครับ แต่บางด่านก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยาก ก็อาจจะต้องเล่นมือ นะครับ แล้วก็ อาจจะ auto ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ 3 ดาวนะ มันก็จะไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ในการฟาร์ม นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ ID คุณชิกิด้วยนะครับ ที่เอามาให้ดูพวกอาวุธ tier 7นะ เพราะ ID ผมเนี่ยอาวุธ tier 7มันมีแต่ของแบบธรรมดาไม่ได้เป็นของสีทองนะครับ ก็เลยเอา ID คุณชิกิมาดีกว่า นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยละกันนะครับ และพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย
전쟁은 군인의 몫 이다.
ฝากแชร์ให้ด้วยเหรอ
용병들에게 맡기면
<laughs> เสียงของ
말도 안 되는 수겠지.
พี่คิงใจเกเรนะครับ